หมื่นเนาะ
เฮ้ยอย่าพูดดังค่ะพี่เดี๋ยวเถอะ
พ่อหนูเก่งไงคนถึงเชื่อในบทที่หนูแสดงขอบคุณครับแม่
อีหลี
Happy Valentine Day นะครับ
พี่อุ้มขอได้ไหม จะไว้
ขอนู่นขอนี่แต่งไปมันจะไม่เสร็จนี่ปลาร้าเขาจะไปขายแล้วเนี่ย
จะเอาไว้ เอาไปไว้ไปให้ต้นตาลเอาไปให้ต้นตาล
เอาอันนั้นไปขายเอา
โอ้ย ต้นตาลเอ้ยจะเป็นมึงโศกไหลขนมมีคน
แม่รุ่นเอาเด้อ อุ้ยเลิศจังเลย เออเลิศอย่างนี้แหละจึ้ง ไม่ไม่ค่ะแค่ไหล่แค่ไหล่แค่นี้เดี๋ยวพันเส้นแล้วก็ขนจักรแลขอโทษพูดว่าขนจักรแล
ตะโกนออกรถละสัน
ไม่ต้องโกน เออ
ใครจะเล่น
เบิกเบิก
ไอ้ แม่มึงเลย ก็คนมันคิดแบบนั้นอยู่แล้ว
เบิกเงิน เบิกเงินให้เจมอาทิตย์ด้วยนะคะเจมอาทิตย์จ่ายไปก่อนละค่ะ
พ่อจ๋ารอโอป้าเกาหลีขอบคุณครับแต่งเป็นอรชรก็สวยแต่งเป็นพงศกรก็หล่อ
เออใช่
เอ้าคือพ่อให้หวานย่าเปิดงานนี่เพิ่นก็จุดพลุ
เอองงเหมือนกันเขาสามทุ่มไม่ใช่หรอ
น้องอ้อวันไหนนกจำไม่ได้ครับฝากติดตามที่คิวงานเพจหมอลำเสียงวิหคนะครับ
พ่อไลฟ์อยู่นะลูกอย่าลุกมาเป็นหัวยุ่งแล้วนะ
อาอายตื่นแล้วพี่น้องพูดนะ
ไม่เห็นเลยเลย
เขียนเยอะ
พี่โต
นอนต่อเลยลูกเดี๋ยวพ่อปลุกเลยนอนเอาแรง
ว้าย
นอนต่อเลย
ยังเลยลูกนี่เออสองทุ่มห้านาที
ขอบคุณมาลัย ขอบคุณมาลัย แม่อ้อยออสเตรเลียให้น้องอาอายนะครับ
นอนก่อนพี่ไอ
Happy Valentine หลานสาวเมื่อเช้านี้ นะครับ คนละพ่วงกับพ่อจ๋าล่ะไปคลองไปมุเศร้านี่ ใช่พงศกร เก่งและจิตใจดีมีแต่คนรักครับขอบคุณครับ
เออตามบุญตามวาสนา
แต่งหญิงสวยมากๆแต่งชายก็หล่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ปอนครับสวัสดีพี่น้องพังสายนะครับพี่น้องเมืองลาวนะครับผม เราสอนสวยมากครับพ่อนกเก่งที่บทแตกปานนั่นไผสิ บ่เสือเนาะพ่อบัดยามแต่งแบบผู้หญิงก็ การ
โอ้โห
บ่แม่นบัดยามแต่งแบบผู้หญิงเลย
ทุกคนคะเวลาแต่งผู้หญิงก็คือเยอะมากกว่าจะออกไปได้ก็คือถ้าไม่เป๊ะก็ไม่ออก โอ้ไม่ได้ยินเนาะลูกไม่ได้ยินนะคะเออ
ไม่ใช่คือ eye contact ผู้หญิงน่ะเวลาเล่นมัน ถ้าเราจะเล่นให้เป็นสาวสองอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
เออหมายถึงการแสดงใช่ไหม
มันจะเป็นแบบ
เออเออเออ
แต่เริ่มมีผัวแล้วมันก็ต้องนิ่งเพราะว่าตัวเองเป็นนางเอกไงก็ต้องเป็นพี่แบบ
เออ เออ คลิปสวยเออคลิปแพงเออ
ใช่คลิปสวยแล้วก็แบบพี่แบบตารีบนิดน้อยเป็นแบบปุ๊บ
เออเออ
เป็นเขินอายเป็นต้องสวยต้องดูแบบ ต้องดูเป็นผู้หญิงอ่ะ
แต่เมื่อวานฉันไปดูเสียงกระโปรงข้างนอกคือกวนประสาทมากนะ
<laughs> ทำไมแม่
เป็นเตาอะไรปลาขึ้นมาอยู่ไหน
เห็นไหม พ่อพ่อเล่นเป็นอันเสียกำพ้นตอนป่วยหอบบ่มีผู้มาขอถ่ายรูป
เออหล่อจัดไง
อืมขี้เละขี้เลจัดล่ะ
อืม
มีแม่ผู้หนึ่งอยู่เราเห็นความรอลึกๆของพงศกรเรายางมาแล้วบอกว่าแต่งแกได้กะรอเนาะล่ะพะนะ เฮ้ยจิเป็นตัวผมข้างนอกสนอกก่อนสิแง่งกระโจกขึ้นไปกับได้ทวงเจ้าของอยู่ โอ้ยกูสามารถแต่งผู้ให้ได้ปฏิติเนาะใช่ไหม
เออ จริงๆไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะ
อืม
เออ
พูดดีๆนะ
พูดดีๆอุ้ยคนดู โอ้ my god คนดูเยอะมาก
วันนี้ไม่น่ามีกลุ่มปิดนะครับ
ไม่มีค่ะไม่ต้องไม่น่าไม่มีค่ะ
สวัสดีหนึ่งพันท่านครับ
ทุกท่านได้ดูที่นี่กดแชร์ไปเลยแล้วก็มาดูกันที่นี่
แต่งหญิงสวยมาก
ฉัน
มันจะมีแม่ๆแบบว่าอยากเห็นนกแต่งหญิงมากเลยนะนกนกขอเสียงเศร้าเช็คหนาเวทีนี่ ห้องอยากเบิ้งเรื่องนี้เพราะตั้งแต่นกเล่นฮอดฉากนกแต่งหญิงเท่านั้นล่ะ
อืม
เบิ้งนกแต่งหญิงแล้วเบิ้ง เบิ้งนกไอ้
เห็นแต่หญิงปุ๊บยังไงคะ
จูบกับพระเอกโอ๊ตแล้ว
เออ
กูสาดเมียอาดลาดแล้วมาอยู่จนจบไหม
เออรอดูแค่ฉากนั้นจบละ
แค่รอดูแค่ฉากนั้น พาวาโทรมาอะไรเนี่ย ฮัลโหลว่า
บ่มีคนออกไปขาย
ไอ้เจมขึ้นช่วงอ้าย แมนแมนก็ก็ขึ้นอ้ายแล้วอ้ายก็สิเปิดโตเล่าสิแม่คือจังอีบออกสิแม่ <coughs> โอเคโอเค นั่งเกียรกราฟิกให้พี่เจม
เออเลิศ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  ใครๆเขารักเจมอาทิตย์งงจัง
เขาเป็นคนน่ารัก
หรอ
เขาเรียกว่า อยู่ให้คนเสียดาย
หรอ
เออ อยู่ให้อหย่างว่าล่ะ <laughs> ก็เลยจำบ่ได้ อยู่ให้เขาเสีย
อยู่ให้คนเสียดายไปให้คนคิดถึง
อยู่ให้อยู่ อยู่ให้เขาเสียดายโอ้ยอยู่ให้คนโอ้ย เออ
ก็บอกซะ
สวัสดีไอ้บอยสิริชัยหมอลำเจเกินร้อยครับ
พี่บอยสวัสดีค่ะ
ปาด ไอ้ไส้เขามาเบิงสมาหิ้วใจแท้
เออ
ลำอยู่ไสนี่อ้ายออกไปไป คือเป็นเพิ่นสากเขามาซื่อๆบุ
ออกไป เผลอลั่นเข้ามาเห็นเลย
อยู่ให้เขาว่าดีนี้เขาเสียดายตายเขากินฮอดเออ
เออเห็นไหมล่ะ เออ
พอตั้งแต่เราออกมีตั้งคนบอกว่าโอ้ยอายาออกถอเห็นบ่ ว่าบอลนกแต่งเป็นผู้หญิงแล้วสวย
เออ
แม่แม่ก็เอ็นดูครับเอ็นดูแบบมาอีกแก้มอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยตอนซ่อนเนาะเราบ่คิดว่าเขาแต่งยาก
เออ
ส่วนสิขึ้นห้านได้สามสี่คนหยุมกันอยู่หั่น
ไม่มีใครรู้นะ เออ
สร้างแต่งหน้าประจำตัวฟังแต่งผมประจำตัวจมแล้วจมอีกอยู่อย่าว่าลำเลียงกันอรชอนเด้อ
เออ
ได้ตัวเขาไว้
เดบิวมา
เขาสิรับ
ชีมาร์กจะบอกว่าอะไร
ใครเอ่ยวันนี้ดีที่ไม่บิว
เออ โอ้ยแม่มาโอ้เลิศมากดูสบายแล้วดูสบาย
แต่งหญิงสวยหวานแต่งชายหล่อมากขอบคุณครับอีแม่ ดอกมะลิ ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนปลาร้าบองต่อนะครับ พี่น้องเฝ้ากินให้มันเบิดเด้อซื้อไหมนกสร้างมาหลอดไหมเหล่านี้มื่นกระปุก แม่ เอฟ ซี กระบี่อยากดูหมอลำสุดๆแล้วก็ได้ส่งออกต่างประเทศด้วยพี่น้องพี่น้องต่างประเทศกินดีดีครับเจ้าบองต่อ
วาย เออ เมื่อคืนยังไงต่ออีก <laughs> ตอนไม่มีเสียง หน้าเวทีไม่มีเสียงฉันขำอยู่
ดีเนาะแดง มีบ้านเป็นของเจ้าเขา เห็นไปพี่น้องนั่นตื่นแล้วเห็นว่าหน่อยๆ
อ้ายเจ้าอธิบายคำว่าตอสู่เพิ่นฟังดูเพิ่นมาถือแล้วเพิ่นถาม
จ้าลูก
เออมาขี่เสมูดิบัน
เห็นไหมล่ะ ผู้ใดถามหามาเรียกเอาแน่
คำว่าตอมันเป็นคำพูด ของ พี่ๆสาวสองกลุ่มหนึ่งที่อยู่บ้านใกล้ๆนกครับ
รอต่อ
แปลว่า อ่าแล้วเหรอตอ
<laughs> หรอ
เออคือคำว่าตอนี่ก็คือว่าตัว อะไรแล้วเหรอตัวเร็วๆแม่
เออ
เออกูแล้วเหรอตัวนี่ ไปบ่
ไปต่อ
ไปอยู่ตัว เพื่อสิบ่ไปไปตัว เขาเลยใส่คำว่าตัวเนี่ยเป็นตอ
อ๋อ
เพื่อให้มันดูน่ารักขึ้น
เออ
เหมือนเจ้าบองตัวนี่นะ
เออ
เจ้าบองตัวนี่เจ้าบองตอ
อืม
เออมันก็จะดูแบบ มันก็จะดูเป็นคำที่น่ารักคำหนึ่งอ่ะ ของพี่ๆสาวสองที่อยู่แถวบ้าน แล้วมันจะมีคนที่พูดเหมือนแล้วก็พูดไม่เหมือน เจต้นต้นหอมอยู่บ้านนกเขาก็เลยเรียกแกว่า ต้นหอมตอ เห็นหน้ามูแล้วสิตอ
เออ ต่อ
ตอ
ต่อเหรอ
อืมตอ
โดยไม่มี
เลย
โดยไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
ว่าพี่เหตุผล แล้วสิตอเปิดกระจกรถเลี้ยวเห็นหน้าปุ๊บนี่
ต่อ
ตอ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ
บ่บอกยังว่านี่บอกตั้ง
ขนมจีนตอแล้วก็แจ่วบองตอ
จริงเหรอเออเลิศว่ะ
แม่เดี๋ยวถ้าไม่ไปเดี๋ยวอูจะพาแม่ไปดูเจ
ต่อ
แม่ในข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อะไรครับพี่
เนี่ย
เสือเหรอ มันไม่มีอันนี้เหรอข้างหลังที่เป็นโลโก้เสื้อหรืออะไร
ไม่มีอะไรสักอย่าง
ใส่ได้สองด้านเหรอไม่ใช่สิ
แม่สิสั่งใหม่
ตอนนี้
จ้าแม่สั่งมาหมดแล้วโอ้ขอบคุณครับ แจ่วบองตอก็บ่แม่นเอาไปกินให้ให้เค็มเด้อพี่น้องเอาไปกินกับข้าวกินกับ มีแนวกินกับบ่แม่นเอาไปตักซดเล่นคือจั่งกินโอวัลตินนี่เดะ
ว้าย
จะยังลูก
มีคอมเมนต์ว่าอ้ายได้กลิ่นขี้อาอายค่ะอายยังไงลูกรับผิดชอบสิ ไม่มีฉันเมนฉันแต่งเรื่อง
แม่อ้อยน่ารักกับลูกชายมาตลอด ขอบคุณครับ
อืม
ป้าจ๋าอุปป้าเกาหลีขอบคุณครับ
ตื่นไหมตื่นไหม
ยังไม่ถึงเวลาเลย
ตื่นไหม
อ้าย อ้ายอย่าบอกใครนะลูก
จะสั่งซ้ำอยู่ค่ะเจียวบองแซ่บมาก อ่า
สวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะก่อน
หวีผมก่อนบ่
มันบ่เน่าหรอบ่ตัวอะไร
ปะนั่นก็รักเขาอ่ะสันโอ้ยเบิ่งนะตื่นมาพร้อมตุ๊กตากับผ้า
ตุ๊กตา
อ๋อรักตุ๊กตาโอเค
หาเนา
ปะนั่นก็ว่าแต่ป้าบิว
ป้าบิวและตุ๊กตา
แม่คอยของยังมาไม่ถึงออสเตรเลียเลยครับอยากชิมแม่อ้อยสั่งไปออสเตรเลียตั้งแปดสิบปุกมึง
อ๋อเหรอ โอ้ตายเลิศจัง
อืม
สองลัง
ที่จริงมันก็สั่งสิบปุกนั่นแหละ
โอ้โห
บอกให้มันดูแบบอลังการ
อ๋อเหรอ เอาดีๆ เธออย่ามาตั๋วฉันเด ทำไมแอร์ไม่เยลอ่ะ
โอ้ยบ่เย็นพะนะ
หรอ หรือว่าไฟในสวงฉันมันร้อนมากเหลือเกิน
แม่พิการทางรูขุมขนหรือเปล่า
ทำไมอยู่ในไลฟ์สดนะทุกคน
ป่านเมียเขาหนาวมันจะความร้อนอยู่ผู้เดียวเนาะ
ร้อนมากเลยค่ะพี่ พอดูหนูเกิดที่เอ่อ ที่ไหนดีที่หนาวหนาว
ในกีเรียบอกได้ตอนนี้
โอ้ไนจีเรียไม่ไหว
แต่ความเป็นจริงแล้วคนเกิดคนเกิดที่ป่าอ้อยเพชรบูรณ์
ยังไงไปเก็บมาบอกหรือจากไหน
มีไอ้ไปขอดอยู่ข้างป่าอ้อยอยู่เพชรบูรณ์
แรงมาก เดี๋ยวจะให้เจ้าเจ้าหน้าที่มารวบนะ
แม่ต้องตั้งเสียงโทรศัพท์เพลงอันนั้นนะ
จะพูดนะลูก
คอยเป็นคนอีสานคอยมาทำงาน
เออ แล้วเวลาแต่งหน้าดาราอยู่ลูก <laughs> คนโทรเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่งั้น คอยไปอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป
เออจริงว่ะ
คอยคิดฮอดพ่อคอยคิดฮอดยายไล
เศร้าแน่
คิดฮอดบอกคิดฮอดคอยอยู่บ่ อีแม่อีพ่ออยู่ทางบ้านเฮา
หลับนะลูก ล่าสุดเมื่อเช้ายายอะไรบอกว่าอะไรปะ เออคุยนู้นคุยนี้เสร็จถามว่าเหงาไหมลูกว่างี้ปะ นี่ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นหนูจะมีสามีเนาะเงินไปให้ผู้ชายให้หมดนะว่างี้เออแม่ก็เลยบอกว่าให้เหงาต่อไปเดี๋ยวไม่ต้องมีหรอกว่างี้วะ กลัวลูกเหงาแต่ไม่ให้ลูกมีสามี ลอยไหมตา
บางทีแม่ก็กดเอาอยู่นะ
ไม่ได้แม่ถือเพชรพรหมจรรย์
โอ้
<laughs> กูเกลียดเสียงโอ ข้างบนนะจ๊ะ มาละมาละมาละ
อะไรมา
น้ำตามาละ
หาวว่าหันเนี่ย โอ้ ข้าขายเสื้อเรื่องมือนี่
อ้าวเอาเปรียบโพที่ว่ากัน
แต่งห่วยกูบ่ได้นอนเนาะ
ห่วยก็จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์คอยเอาก็ไปอ้วนด้วยสั
เลิศกับบิวด้วยหารสามจบ
เอาให้โอ๊ตผู้เดียวกับพ่อ
โอ้ย
อุ้ย
บ่ออกไปด้วยสันนะ